สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะขึ้นไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพกันนะครับ แต่ก่อนอื่นถ้าเราจะไป เที่ยววัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ เราก็จะมากราบ สักการะบูชาอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย ผู้ที่บุกเบิก สร้างถนนขึ้นดอยสุเทพนะครับ ก่อนอื่นเรามาซื้อดอกไม้เพื่อไปสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนนะครับ ที่นี่เขาก็จะมีร้าน ขายดอกไม้ขายเครื่องสักการะบูชา ที่มีหลากหลายร้านนะครับ เราเลือกได้ตามอัธยาศัย ราคาก็รู้สึกว่าจะ20 บาทนะครับ หรือว่า แล้วแต่ นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมดู ร้านที่ขายดอกไม้เครื่องสักการะบูชา ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ เอาเลยนี้ดีกว่า ผมมาร้านนี้ดีกว่า เอาแม่ค้าคนสวยนี่เลย
เอาอะไรคะ
ดอกไม้ขายยังไงครับ
น้ำเปล่า
ขายยังไงเอ่ย
มีไหว้ธรรมดากับขอพรค่ะ
อ๋อ เอาไว้ธรรมดาเนี้ย
ค่ะ ธรรมดา20 บาทค่ะ
20 บาทเนาะ
เจ้า20 บาท
20 บาทคุณผู้ชมรู้ไหม ก็คือ20 บาทนะ โอเค ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคัะ
บ เดี๋ยวเราไป กราบสักการะบูชาครูบาเจ้าศรีวิชัยกันนะ เส้นทางที่เราจะขึ้นไปเที่ยวชมวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ระหว่างทางก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยว ตามรายทางนะครับ อย่างเนี้ยวังโบบานผาเงิบ อันนี้ก็เป็นอีก ที่เที่ยวที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวเชียงใหม่ น้ำตกมณฑาทาน เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ลานกลางเต็นท์พักผ่อนหย่อนใจอีกที่หนึ่ง ระหว่างทางขึ้นดอยสุเทพนะครับ วัดผาลาด เป็นวัดที่เก่าแก่และมีความสวยงามอีกวัดหนึ่ง อยู่ระหว่างทางขึ้น วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ เอาไว้เรามีเวลาเราจะมารีวิววัดนี้กันนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีวิวทิวทัศน์ความสงบ ตอนนี้เรามาถึง วัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่หน้ารถรางไฟฟ้าเขามีที่นี่เขาบริการรถรางด้วยนะครับ แต่ก็เหมาะสำหรับ คนที่สุภาพสตรีผู้สูงอายุหรือว่า เด็กๆเนาะที่กำลังขา อาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่ แต่สำหรับคนหนุ่มสาวหรือ คนที่มีร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมแนะนำให้เดินขึ้นบันไดจะได้อรรถรสในการท่องเที่ยวมากกว่านะครับเนาะคุณผู้ชมคนไหนท่านไหนถ้าเคยไปเที่ยวเขาวังนะครับ เรานึกถึงรถรางไฟฟ้าที่เขาวังได้นะครับเนาะ นั้นจะมีความชันมาก นี่ครับทางขึ้นรถราง เราก็มาซื้อตั๋วที่ตรงนี้ ระหว่างนั่งพักก่อนที่จะเดินขึ้นไอ้บันไดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ เรามานั่งพักฟังเพลง เสียงไวโอลินของคุณลุงที่อยู่ข้างหลังผมนี่ครับ คุณผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่กันที่ทางขึ้นที่เห็นข้างหลังผมเนี่ยครับทางขึ้นที่จะไป วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ เราเลือกที่เราจะเดินขึ้นบันไดนะครับเนาะเราจะไม่ขึ้นรถราง เนี่ยครับบันไดที่อยู่ข้างหลังผม คุณผู้ชมอย่าแปลกใจนะว่าปกติเนี่ย วัดพระธาตุดอยสุเทพถ้าเป็นช่วงเหตุการณ์ปกติไม่ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ผู้คนจะพลุกพล่านมากด้วยนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ คุณจะหาที่จอดรถเนี่ย บอกจริงๆนะครับลำบากที่สุดเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปชมความงามกันข้างบนนะครับ ไปเลยตามมา เคยนับขั้นบันไดที่จะขึ้นไปนี่ไหมครับเขาบอกว่ามีทั้งหมด306ขั้นนะครับ คุณผู้ชมท่านไหนเคยมาแล้วเคยนับบ้างไหม แต่ผมมาหลายครั้งผมก็ไม่เคยนับนะ แต่เขาบอกว่าทั้งหมดมี306ขั้น โอเคแล้วก็ค่อยๆเดินไปนะครับ วิวข้างทางก็เนี่ยครับร่มรื่นดี คุณผู้ชม พักไหนแป๊บนึง ผมเพิ่งเดินขึ้นบันไดมาตะกี้นะครับ306ขั้น อาจจะเป็นคำที่ดูเชยนะ แต่ว่ามันก็เป็นคำที่ใช้ได้ตลอดว่า ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับนะ ถ้าเราไม่ไปถึงจุด ไฮไลท์จุดที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดหรือแต่ละสถานที่นั้น เขาก็เรียกว่า ยังมาไม่ถึง ก็เหมือนที่เนี่ยครับ หากใครมาเชียงใหม่แล้วก็ต้องมา สักการะนมัสการวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ได้ชื่อว่ามาถึงเชียงใหม่แล้ว ก็เหมือนไอ้อันนั้นนะครับ อะไรนะ ประตูท่าแพนะครับเดี๋ยวนี้ถ้าใครมาเชียงใหม่ก็ต้องมาเนี่ยครับ มาถ่ายรูปเช็คอินที่ประตูท่าแพด้วย เพื่อเป็นไอ้ ไฮไลท์หรือว่าเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นจุดเช็คอินว่าเราได้มาถึงเชียงใหม่แล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราพักหายเหนื่อยแล้วเดี๋ยว เรามาชมความงามรอบๆของไอ้ วัดพระธาตุดอยสุเทพกันนะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ เป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมนะครับปิดทองด้วยทองเหลืองจังโก้สวยงามมากนะเป็นวัดที่สร้างตั้งแต่สมัยผมอ่านประวัติคร่าวๆนะครับตั้งแต่สมัยไอ้ กษัตริย์องค์ที่6ของอาณาจักรล้านนาราชวงศ์มังรายนะครับนะ ผู้ก่อตั้งเมืองเชียงใหม่ แล้วก็ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ เป็นผู้บุกเบิก สร้างถนนขึ้นมาองค์พระธาตุดอยสุเทพนะครับ จนมีความสะดวกสบายจนถึงปัจจุบันนี้ นี่ตรงจุดชมวิวของ บนพระธาตุดอยสุเทพนะครับเราก็จะเห็นวิวตัวเมืองเชียงใหม่ ที่กว้างขวางนะครับ ถ้าเป็นช่วงเย็นนะครับ บรรยากาศ จะได้บรรยากาศที่สวยงามกว่านี้นะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นนู่นนะครับไกลๆหน่อยที่เป็นลานกว้างๆนู่นนะครับ กล้องผมจะซูมได้ประมาณไหนเนาะ นะครับที่ผม ซูมให้คุณผู้ชมดูนะครับ นี่คือสนามบินเชียงใหม่นะครับ คือเป็นจังหวะที่ไม่มีเครื่องบินขึ้นเนาะ ถ้าเป็นจังหวะโชคดีเราก็จะเห็นเครื่องบินขึ้นลงตรงนี้ วันนี้เรามาชมความงามของวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญและคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่ฉากข้างหลังของผมนี่ก็คือตัวเมืองเชียงใหม่ครับผมยืนอยู่จุดชมวิวของวัดพระธาตุดอยสุเทพคือลานตรงนี้เขาสร้างใหม่นะครับเนาะเมื่อก่อนไม่มีนะครับ แต่ก็เป็นไฮไลท์ ที่สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปมาเช็คอินกันนะครับ เชียงใหม่เป็นจังหวัดที่แปลกอย่างหนึ่งคือเป็นจังหวัดที่ ใครมาแล้วก็มาอีกมาแล้วมาอีกนะครับคือมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเยอะแยะ มีศิลปะวัฒนธรรม วัดวาอารามแล้วก็ความงามโดยธรรมชาติที่ สวยสดงดงามนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม ไว้คราวหน้าเราเจอกันที่ไหนอย่าลืมติดตามนะครับ เจอเจ้าถิ่นขวางทางอีกแล้ว ขอไปหน่อยนะเพื่อนนะ